ทักทายวันหยุดวันแรงงานแห่งชาตินะคะ วันนี้บรรยากาศครึ้มๆด้วยพี่น้องฝนกำลังจะตก แวะเข้ามาทักทายในวันหยุดนะคะวันหยุดวันแรงงานแห่งชาติ วันนี้บรรยากาศกำลังแบบฝนกำลังฝนกำลังสิตกครึมๆ ก็เลยมืดๆครึมๆจักหน่อย <laughs> ก็เลยแวะทักทายเพื่อนๆหน่อยหนึ่งเป็นยังไงบ่สบายดีเนาะเพื่อนๆ เฮ้ย วันหยุดช่วงนี้นะคะเขาบอกว่า หยุดให้คนอยู่บ้านก็ต้องไปไสพักผ่อนอยู่บ้านก่อน เห็นว่าบรรยากาศข้างนอกครึ้มมากเลยเพื่อนๆกะจะมาแป๊บหนึ่ง กะจะมาแป๊บเดียวเพื่อทักทายในวันหยุด <laughs> ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะจะมาสักประมาณสัก เท่าไหร่ไม่รู้นะแล้วแต่ มื้อนี้ทั้งบรรยากาศทั้งทั้งทางทางดอยเต่าเนาะเพื่อนๆ ฝนตก ไม่ใช่ฝนตกกำลังครึ้มๆมืดฟ้ามัวดินมา พอดีกำลังเรากำลังแบบว่าจะลองทดลองดูด้วยทดลองไลฟ์ดูด้วยเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆในวันหยุด เนี่ย กำลังอยู่เนี่ยอยู่อยู่นั่งอยู่กระท่อมอยู่นะเพื่อนๆนะคะ ภายนอกแอบแอบอยู่แอบแอบทักทายกันได้เด้อจ้า วันแรงงาน อยู่บ่โดดอกพี่น้องเดี๋ยวฝนฝนมันสิไหล ฝนมันสิไหล แค่อยากทักทายนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวกันนะ ภายนอกแอบแอบ ผู้ใดเนาะแอบแอบเนาะ วันนี้ แป๊บหนึ่งเนาะน่าจะถึงสิบนาทีหรือเปล่าไม่ไม่รู้ว่าจะถึงสิบนาทีไหมเนาะเพราะว่าเหมือนฝนจะตก บรรยากาศ บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจ มีผู้ใดแอบๆเนาะแอบๆทักทายกันได้เลยจ้ะเด้อ มันหยุดไปไสน้อพี่น้องมื้อนี้สภาพสถานการณ์ตอนนี้นะไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะก็วันหยุดเขาก็เลยให้หยุดอยู่บ้านช่วงนี้อยู่บ้านเนาะ นะคะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ฝนตกบ่ฝนตกบ่ วันนี้ ตอนนี้ตอนนี้จะให้จะให้ฟังเสียงฟังเสียงฟ้าร้องเนาะ ย่านพี่น้องย่านก็เลย ย่านเสียงฟ้าปกติเมื่อกี้มันมันบ่ค่อยมีเสียงฟ้าเนาะ บัดนี้ก็เลยแบบ แบบลองเบิ่งลองไปลองมาครึ้มมาครึ้มมา จะรอประมาณสักสิบห้านาทีน่าจะได้เนาะ ลองเครื่องลองเครื่องไปนำพี่น้อง ลองเครื่องด้วย ก็จะครึ้มๆสักหน่อยหนึ่งเนาะ ฉากหลังครึ้มๆ เป็นหยังเป็น <laughs> รู้สึก รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันเมื่อยหลายมันเมื่อยหลายเนาะเฮ็ดแบบเฮ็ด YouTube นี่เนาะไหนจะถ้าถ้ามีงานประจำปุ๊บก็ บ่ไหวบ่ไหวเนาะ สวัสดีครับพี่ฟ้า หมอบ้านนาสวัสดีค่ะหมอบ้านนาพาม่วนหมอบ้านนาพาม่วนสวัสดีค่ะนะพี่ฟ้ากำลังทดลองอยู่สบายดีไหมครับสบายดีครับหมอบ้านนาพาม่วน พี่ฟ้าจะลอง ลองทดลองดูตอนแรกว่าจะลอง StreamYard กำลังหมอบ้านนากำลังจะตั้งเครื่องพอดีนะฝนมืดฟ้ามัวดินมา เนี่ยตอนนี้กำลังฟ้าร้องเต็มที่เลยกะให้มันได้สักสิบห้านาที <laughs> สวัสดีครับพี่ฟ้าสวัสดีหมอบ้านนาเนาะสบายดีไหม หมอพูดถึงเรื่องสบายดีนะไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่ช่วงนี้เนาะมันเป็นโรคมันมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับโรคระบาดที่เขาว่านี่แหละ มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ค่อย ไม่ บ่ค่อยม่วนซื่นโฮแซวนะ กับกับตามแบบถ้าอยู่แบบพื้นบ้านแบบพอเพียงนี่ก็โอเคอยู่สบายดีทุกอย่างเลยหมอไม่มีปัญหาอะไร แต่เดี๋ยวนี้แบบ เอ่อเรื่อง เรื่องงานเรื่องอะไรนี่เราไม่ได้ทำงานมานานก็ก็อาจจะไม่ค่อยสบายดีตรงนี้สักเท่าไหร่ไม่ค่อยสบายเรื่องกระเป๋าตังค์เท่าไหร่ <laughs> กาแฟคุณหมอคุณ แล้วคุณหมอล่ะคุณหมอเป็นยังไงสบายดีไหม ขอบคุณมากนะคุณหมอที่แวะเข้ามา แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ เปิดอาลาดหรอบ่เนาะฟังพี่ฟ้าอยู่บ่เนาะ ขอบคุณที่เขามากดไลค์ให้ <coughs> แบบว่า ถามว่าสบายไหมช่วงช่วงช่วงนี้เนาะ <coughs> ทุกที่ทุกทางเกี่ยวกับโลกขอบคุณครับสบายดีครับ ใช่ไหมขอบคุณครับสบายดีนะคุณหมอตอนนี้คุณหมออยู่ที่ไหนอะอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหนอะ พี่ฟ้ากำลังเห็นไหมบรรยากาศครึ้มมืดครึ้มเลยนะก็คือแบบลองดูว่ามันมันตอนแรก ตอนนี้ก็เงียบมากไม่ค่อยมีคนไข้ใช่ไหม <laughs> คุณหมอต้องระวังตัวเงียบมากไม่ค่อยมีคนไข้คุณหมอตอนนี้อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ขอนแก่นไหม อ๋ออยู่กรุงเทพตอนนี้เงียบมากแสดงว่าเงียบมากนี่โอเคเราต้องเราต้องอันแบบดูแลสุขภาพเจ้าของนำแม่นบ่หมอ คือแบบเฮาหมายถึงกลุ่มเสี่ยงแบบนี้เลยแม่นบ่ ช่วงช่วงที่แล้วมาเนาะช่วง ช่วงหยังก็ช่วงที่มั่งวังมื้อสองมื้อมานี่แหละแบบ ในหมู่บ้านอะตอนนี้ตอนนี้พี่ฟ้าอยู่เชียงใหม่เนาะในหมู่บ้านเขาก็จะมีการแบบ เอ่อ ปิดปิดกั้นประตูทางเข้าขนาดในหมู่บ้านเนาะขนาดในหมู่บ้านก็แบบประมาณเดียวกันเนาะ ก็ บรรยากาศก็บ่ค่อยดีพอปานใด <laughs> ที่กรุงเทพตอนนี้หมออยู่กรุงเทพเนาะหมอก็กลัวคนไข้คนไข้ก็กลัว <laughs> เข้าใจไหมแม่นอยู่หมอ ขนาดหมอกลัวคนไข้คนไข้ก็กลัว บัดนี้บัดนี้คนที่ คนที่เหมือนกับว่าผ่านไปผ่านมาเนาะ อันคนที่เราแบบเห็นกันนะเห็นกันแบบ คือ คนกลัวกันอะยิ่งยิ่งตอนนี้มีช่วงนี้มีงานมีงานขาวดำไหม คือต่างคนกับต่างก็กลัวเนาะก็คือไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นต่างคนต่างกลัวไว้ก่อนก็คือแบบ save ตัวเองไว้ไหมเนาะ <laughs> อ๋อหมอขอบคุณมากหมอได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม พี่ฟ้ากะจะให้มันถึงสักสิบนาทีเดี๋ยวก็ลงแล้วขอบคุณคุณหมอมากที่แวะเข้ามาเนาะกลัวเหมือนกันกลัวเรื่องฟ้าร้องฟ้าฟ้าเนาะ คุณหมอได้จักเหรียญหรอคุณหมอได้หลายเหรียญไป ช่วงนี้เป็นช่วงสบายไหมถ้าไม่มีคนไข้หรือว่าโรคสบายแล้วก็ ไปแบบ สบายอย่างหนึ่งบ่สบายอย่างหนึ่งเนาะแม่นบ่ ได้จักเหรียญแล้วหมอไม่ใส่โคหรือครับ ใส่อยู่เด้อล่ะลองลองเบิ่งลองเข้าไปใหม่เบิ่งหมอ ทดลองเบิ่งข่อยก็บ่รู้คือกัน <laughs> ใส่อยู่ใส่อยู่แต่มันบ่มันบ่อันนี้ติ ใส่อยู่เด้เจ้าออกใหม่เจ้าออกใหม่เจ้าลองออกเบิ่ง ใส่อยู่ครับใส่อยู่พี่ฟ้าสวัสดีครับไอ้เกษตรไทยบ้านสวัสดีไอ้เกษตรไทยบ้าน <laughs> ไอ้เกษตรไทยบ้านสวัสดีครับพี่ฟ้าสวัสดีครับออกเข้าใหม่อืมโอเคโอเคออกเข้าใหม่นะ ไอ้เกษตรไทยบ้านสวัสดีจ้า ไอ้เกษตรไทยบ้าน ฝนกำลังสิตกแม่ฟ้าฮ้องหึมๆอยู่กำลังว่าจะแวบๆมาแวบมาทางอ๋อมันเพิ่งมาใช่ไหม <laughs> เพิ่งผ่านมาแล้วอ๋อเพิ่งผ่านมาได้จ้าขอบคุณมากไอ้เกษตรไทยบ้าน บรรยากาศครึมๆไหม ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์บรรยากาศมันครึมๆไหมแล้วก็มันมีคือสิมีฝนเนาะ เอ่อพี่ฟ้าก็เลยทดลองทดลองเบิ่งอะนะ ทดลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดตอนที่กำลังทดลองฝนบ่ทันมาเด้ อาบน้ำแป๊บตามสบายจ้ะหมอตามสบายเด้อตามสบาย หมอบอลสวัสดีครับนะคะจากไอวิทย์นะคะ ไปเบิ่งบรรยากาศ จักหน่อยจักหน่อยก็ว่าสิลงไอไอวิทย์ได้ประมาณได้ประมาณสิบนาทีนี่แหละ บรรยากาศข้างนอกไหม ฝนมันกำลังมาเนาะก็เลย ก็เลยแบบว่า อาจจะอยู่บ่ได้โดนนะ เป็นไอวิทย์มื้อนี้หยุดเข้าไปใส่บ่ วรหารกำลังเว้าค้างไว้กับ เอ่อกับหมอบอลไว้ว่า เป็นจั่งใดสถานการณ์ อยู่นี่ร้อนครับร้อนแต่ตอนบ่ายน่าจะตก อันนี้ก็คือมื้อเช้านี่ก็ร้อนเนี่ยเนี่ยตอนนี้ตั้งเข้าแล้ว ตั้งเข้ามาแล้วว่าซั่นเถาะ แม่นบ่ตกอยู่ช่วงหลังช่วงนี้มันฝนมันตกดูอยู่ ร้อน ไปสวนผักหวานเพิ่งมาครับแม่นบ่ไปเก็บผักหวานแม่นบ่ <laughs> ไปเก็บผักอยู่แบบเกษตรไทยบ้านไปเก็บผักหวานเพิ่งมาแม่นบ่ แต่สถานการณ์ทางบ้านไอ้วิทย์นี่อยู่ขอนแก่นเนาะโอ๊ยตบยุงก่อน <laughs> ยุงกัด ไปเก็บผักหวานมาแม่นบ่ คือมื้อนี้ปกติปกติบ่ได้อยู่บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะไอ้วิทย์ ก็ไปสวนคือกันนี่ล่ะเขาบอกว่า ไปสวนตากแดดดู๋ๆโรคระบาดมันสิบ่มาใกล้ว่าซั่น อัน ก็เลยก็เลยแบบ มื้อนี้เขามีงานขาวดำนะ ไปงานขาวดำได้สองมื้อบัดนี้มื้อนี้ให้สามีไปผู้เดียว ก็เลยแบบ แบบว่างก็เลยแบบ เซิร์ฟๆอะนะ เซิร์ฟๆหาเหรียญจักหน่อยนะ ไปเก็บผักหวานมาเป็นตาแซ่บเนาะผักหวาน ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเข้ามายังบ่ใหญ่ครับไปบำรุงรักษาหญ้าครับอ๋อแม่นบ่ ไปบำรุงรักษาอย่างตัวอ๋อ ดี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 มากเลยผักหวานแม่นบ่ปลูกผักหวานขายแม่นบ่ เศรษฐกิจแบบพอเพียงสุดยอดเลยสุดยอด ช่วงนี้กับ เดี๋ยวมาใหม่ครับโอเคโอเคได้เลยครับได้เลยได้เลย ตามสบายด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวพี่ฟ้าก็ลง <laughs> พี่ฟ้าเบิ่งสถานการณ์อยู่ขอบคุณไอวิทย์ขอบคุณหมอบอลหลายๆที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณ เอ่อ ทั้งสองท่านด้วยนะคะที่แวะเข้ามาพี่ฟ้าก็ทึ่งทึ่งทึ่งไรทึ่งย่าน มาใหม่อ้ายมาใหม่มาใหม่บ่เป็นหยังเนาะแค่มื้อนี้ก็มาทักทายวันแรงงานแห่งชาติเนาะก็นึกถึงสมัยแต่ แต่เมื่อก่อนเนาะแบบ แบบวันแรงงานแห่งชาติอย่างนี้นะก็พากันแบบ ไปแบบ เรียกร้องสิทธิอย่างจักอย่างหนึ่งเนี่ยนะเวลามีงานเนาะเดี๋ยวมาใหม่ครับโอเคได้เลยเนาะได้เลย มามี <laughs> มาแล้ว มามีมามีมาแววมาแววมามี ฝนจะตกอ่ะมามี ขอบคุณน้องมามีมากเลยพี่ฟ้าเออบอกผ่านมาแล้วกันวันหลังนะพี่ฟ้าถ้ามีโอกาสไลฟ์พี่ฟ้าจะขึ้นนะนี่แหละ กราบสวัสดีใช่ไหมกราบสวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะน้องมามีสวัสดีจ้านะ ฝนกำลังจะตกน้องมามี เดี๋ยวอยู่ไม่นานหรอกฝนมาไล่ ฝนมาไล่เนาะ ฝนมาไล่ น้องมาอยู่อยู่อยู่ด้านนอกอยู่เนาะน้องมามี แต่ถ้าสามจุดห้าศูนย์โอเคโอเคโอเคนะคะน้องมามีขอบคุณน้องมามีที่แวะเข้ามาเนาะ กำลังดูบรรยากาศอยู่ วันแรงงานในวันที่ฝนตกวันนี้ ขอบคุณน้องมะมีนะคะขอบคุณน้องมะหมี่ที่แวะมามะหมี่ของมะหมี่คนสวยของเรานะคะ น้องมะหมี่ เอ่องวดหน้าคราวหน้าให้น้องมะหมี่แวะมาไหมถ้าพี่ฟ้า StreamYard ให้น้องมะหมี่เข้ามาเลยเพราะว่า เพราะว่าอยากจะลองทำดูอยากจะลอง StreamYard ดูเนาะ ว่า ว่าว่าว่าจะเข้าจะเข้าพี่โคยังไง เนาะ ผ่านไปสิบห้านาทีนะคะ ขอบคุณขอบคุณ ทั้งสามท่านนะคะที่แวะเข้ามาสามท่านสี่ท่านนะคะที่แวะเข้ามาตรงนี้ บรรยากาศกำลังน้องมะหมี่เข้ามาได้หรือยังนะฝากไว้ก่อน นะคะ รอให้น้องมะหมี่เอ่อสามจุดห้าศูนย์เกษตรไทยพาส่งหัวใจพลังบวกมานะคะ น้องมะหมี่ น้องมะมีพี่ฟ้าขออนุญาตนะคะ ขอขอบคุณน้องมะมีนะคะ ขอบคุณน้อง ขอบคุณไอวิทย์ขอบคุณหมอบอลนะคะ ที่แวะเข้ามาเนาะตอนนี้ฝนกำลังจะตกพี่ฟ้าจะต้องขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ